สวัสดีค่ะ ชื่อดารินวิชระอนนท์นะคะ จากบริษัท House Holding Group ค่ะ ทางบริษัทเราเนี่ยมีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับดาวไลท์หลอดไฟแล้วก็ แอล อี ดี ค่ะ โดยที่เราเนี่ยมีเอ่อ service ในด้านการ ประเมินด้านค่าไฟอะนะคะว่า แอล อี ดี เนี่ยสามารถประหยัดค่าไฟได้ขนาดไหน แล้วก็สามารถทำ simulation ให้ได้ค่ะ ถ้าเกิดเราไม่แน่ใจว่าแสงจาก แอล อี ดี เนี่ยเหมือนกับที่เราเคยใช้ไฟปกติหรือเปล่าค่ะ แล้วก็เอ่อทางเราเนี่ยเป็นบริษัทที่ร่วมทุนของประเทศจีนนะคะ ฉะนั้นเนี่ยเอ่อการ คิว ซี ต่างๆเนี่ยเราใช้มาตรฐานที่ได้ ไอ เอส โอ แล้วก็ได้มอกด้วยค่ะ ถ้าเกิดเอ่อท่านใดเนี่ยสนใจเนี่ยนะคะสามารถแนะนำได้เพราะว่าเราเชี่ยวชาญเกี่ยวกับไฟโรงงานไฟถนนเอ่อลูกค้าที่เรา เคยใช้บริการกับทางเราเนี่ยค่ะก็มีโรงงานโตโยต้าบริษัทเมืองโบราณเอ่อขอโทษค่ะเป็นไซต์เมืองโบราณนะคะถ้าเกิดยังไงเนี่ยสามารถไปดูไซต์ทางนั้นก็ได้และถ้าถูกใจแสงสียังไงเนี่ยสามารถติดต่อฟรังได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ